ใครมาส่ง
เธอมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง ถามว่าใครมาส่ง ยามบอกว่ามีผู้ชายขับรถมารับเธอออกไป ใคร
นี่เธอคิดว่าฉันมีชู้เหรอ
ก็ใช่อะดิ ถ้าไม่ใช่มีชู้จะแยกออกมาอยู่คนเดียวทำไมอ่ะ
จะบ้าหรือไงฉันไปคุยงาน กลับไปก่อนเลยปะ
นี่มีนา ถ้าเป็นเรื่องงานก็ต้องพูดกันได้ดิ เธอมีคนอื่นจริงๆใช่ปะ มีนา ทำไมวะทำไมเธอ ทำไมเธอถึงทำอย่างเงี้ยแล้วเธอจะทิ้งฉันกับลูกไปจริงๆเหรอ
ก็บอกว่าไม่ใช่ไงเรา สมองมีคิดได้แค่นี้เหรอถ้ามันพูดกันไม่รู้เรื่องขนาดนี้ก็เลิกกันไปเลย
ไม่เอาอะไม่เลิกมีนาไม่เลิกอะ ฉันขอโทษ คิดถึงลูกก็ได้อะขอโทษไม่เลิกนะมีนา
จอมพล กลับไปก่อน
ไม่เอาอะไม่เอาอะ
จอมพล ฉันขอร้อง ฉันขอ กลับไปก่อน
มีนา
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะคบทำไม เมื่อเธอมีคำตอบอยู่แล้วให้ฉันทำไง เมื่อไม่ฟังจะถามทำไม ไม่เชื่อใจอย่าคบดีกว่า ยิ่งคุยกันยิ่งเจ็บยิ่งล้า พอจะพอได้ไหม มันเหนื่อย